เดี๋ยวเดี๋ยวลองขับเดี๋ยวดิโยโย่ ชอบเลยโยโยโย
โอ้โฮ
เดี๋ยวเปลี่ยนท่าโยโย
<chuckles>
เดี๋ยวดิลองเปลี่ยนท่าเฮ้ยชึบ เฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันมอเตอร์ไซค์วิบากที่ชัดงอดู โยโย
<chuckles>
ฮึบ
นี่มันคือเรื่องอะไรกันแน่ <chuckles> เดี๋ยว
ว้าวว้าวว้าว ว้าวนี่ขนาดขับมอเตอร์ไซค์นี่นะกูย่าย่า
เป็นไร <chuckles> แล้วสักพักข้างบ้านผมมาว่า
จ้า จ้า
เป็นเหี้ยอะไรวะ น่าจะเป็นอย่างนี้แน่นอน
ย่า เดี๋ยวเราท่าอื่น
เพราะเขาโดน เขาเขาเคยโดน
เอาเราเคยลงแล้วเหรอ เป็นเพราะตัวเองเล่นเกมเขาไปเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้เล่นเกม <chuckles>
นี่ท่านี้ นี่ดูฮะนี่มีเคารพด้วยในการขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนี่ถือว่าโอเคเลยนะกับเซิร์ฟนี้ Family Artist Life นี่โปรโมทด้วยค่าจ้างห้าร้อยแอดว้าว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 เป็นไง drift drift เจ๊แค่
งอ
ไม่ธรรมดาดูท่านั่ง
สโมกกี้ไบต์อร่อยจริงๆ
ฮึบฮึบออกกำลังกายเฮ้ยแอโรบิกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อาจารย์
ฮึบเฮ้ยหนึ่งสองสาม
เยี่ยมมันเพิ่งถึงสองไปสามเอง
เฮ้ย หนึ่งสองสามเฮ้ย
อ่ะ
นี่นี่นอนนอนขับอุ้ยตกตกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอียงเอียงเอียง
อือหืออุ้ยใจเย็น อือหือ
เฮ้ยวิดพื้นด้วย
รถนำ
เฮ้ยยังแค่ไม่วิดพื้นบนรถอ่ะ ที่รักก็ทำอะไรตัวเองอ่ะ
อะไร เออจะ
ดูดิอึ๊บอ๋ออึ๊บอ๋อ อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวดูออกแนวหื่นกันไปแล้วครับ
เฮ้ยอ๋อ อ๋อ
<laughs>
เออท่านี้ท่านี้พอแล้วไอ้นี่ทะลึ่งอย่างเลยเฮ้ยเปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยนด้วยนะ เอาดู
อือหืออือหือ
ขยันซอยอีกเออดู มาเปลี่ยนท่าลูก ไม่ไม่เปลี่ยนด้วยติดใจท่านี้
อืม โอ้โห ออกไปยืนด้านหน้ารถ
เออ
ทีแรกวันนี้เราจะได้เครื่องบินกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเออทีนั้นใจเย็น เราแค่มาลองท่ารถเฉยๆ
<laughs>
แต่นี้แม่ง สุดยอดนะมอเตอร์ไซค์ขับถ้ายกหน้าได้จะดีกว่านี้ใช่ไหมเนี่ย
ติดใจกับมอไซค์
เฮ้ยมันมันไม่ยอมหยุดเลยที่รัก
ที่รักไม่เบรก
มันไม่ไม่ท่ามันไม่ยอมหยุดแล้วมันติดใจท่านี้นี่ดิฟด้วยเป็นไง
เนี่ยมันต้องกด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกรถ
เอาที่รักที่รักตก
ที่รักดูเขานั่งดิ
สาม
แล้วเวลาที่รัก
เฮ้ยเดี๋ยว
เวลาที่นั่งที่รักนั่งมันก็ทับขาเขาดิ
ที่รักที่รักกินพื้นที่เขาเนี่ยอย่าทับขาเป็นตะคริวดิ
โอ๊ย
ขาเป็นตะคริว
แล้วถ้าที่รักมานั่งหลังแล้วเขานั่งหน้า
เฮ้ยขอตูดทับขาตัวเองด้วยนะ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะมอเตอร์ไซค์
<chuckles> โอ้โหเฟี้ยวเลย
เออ เดี๋ยวเราถ้าเซิร์ฟนี้ทำมอเตอร์ไซค์ยกหน้าได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ cast บ่อยๆเลย
เฟี้ยวกับเจียวเงาะเลย
ที่รักพูดไม่เพราะนิสัยไม่ดี
หมายถึงเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
อ๋อ
เออ
เออ
เขาเขายิงแถวนี้กันมันเรามาขับรถเล่น
แล้วเขายิงกัน
<chuckles> ขึ้นลุกขึ้นเลย
เออ ลุกขึ้นเลยเอาที่รักลุกขึ้นเลยมาสู้กัน
อือผมขึ้นเลย
เฮ้ยมาย่าย่าโอ้ยไอสัตว์ที่ใครขับวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยย่า
ทีมงานขับที่รัก
เออ
ถึงกับลุกขึ้นเลยทีเดียว
อ่าจ้าผมที่รักเราสู้กันบนมอเตอร์ไซค์ปะเนี่ย
อือหือ
เฮ้ยเชื่อ
แล้วใครขับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ย่าแล้วใครขับก็ได้บางทีกูต้องขับไม่ได้หรอแต่ที่รักไปอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ที่ล้ำล้ำเส้นละเออ
อืม
นี่เดี๋ยวท่านี้เฮ้ยเชื่อ อาริกาโตโกเซมัสอ่า
<chuckles> แต่มันถือปืนแล้วยิงได้นะ
เออถือปืนแล้วยิงได้ด้วย
เออ
โอ้ไม่ธรรมดา
ปืนพกไม่ก็ปืนอะไรนี่แหละ กันอยู่
โอเค มาที่รักวิ่งปืนพร้อมกันมาสอง
อือฮะ
สามวิ่งปืนพร้อมกันเลย
แป๊บนึง เขาพับหน้าจออยู่
เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยเจ็บ
ทำไมตัวเขามันโหมกเข้าล้อรถอย่างนั้นวะน่ะ
ที่รักทำไมหัวตัวเองมุดเข้าท่อกันวะน่ะไม่ร้อนเหรอ
ที่รักจะห้ามเขาเขาจะ
โอ้ยตาย ฮึบเขาที่สมบูรณ์แบบที่สุดละ
คิดสั้น
เฮ้ยเชื่อ โอ้ยที่รักอย่าซอยตูดเขา บ่เอาบ่เอา
นี่วิ่งกระโดดเนี่ยเป็นไง
เฮ้ย
นี่วิ่งกระโดด
เฟี้ยวอ่ะ
วิ่งกระโดด
ไปฮะ
ว่าที่รักไปซื้อปืนมาลองเถอะ
เออ
เขาจะปวดหัวตายกับรถเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวลองไปซื้อปืนมาขับยิงก่อนนะ ที่รักแล้ว
ที่รักไม่ได้มันได้แต่นั่ง
คืนนี้ แม่งเฟี้ยวว่ายิงออกได้ด้วยแต่คืนนี้เราจะไปล่าที่ไหนดีที่รักว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาก่อน
กลับมากลับมา
โอเคไปเลยเอา
ไหนที่ไหนที่รักลองลองยิงโชว์ดิ
อ๋อ
อ๋อ
โคตรจะเท่
แม่งเฟี้ยวอ่ะเฮียนั่งขับมอเตอร์ไซค์ยิงได้ด้วยมาบ้านเราเป็น biker ผู้ล่าชีวิตดีกว่า หมวกเขียวด้วยสีโปรดเลย
ปล่อยเกินผู้ล่าสุด
ไอ้คันเมื่อกี้ไปไหนแล้วตัวเองเห็นป่ะ
เขาจะไปเห็นไหมเนี่ยมันไปไหนก็ไม่รู้อะ
ตามไปยิงแม่ง อุ้ยรถแรงรถแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ย control ยากกว่าเวลาแรง
อืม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 อุ้ย
อืมอุ้ยรถอึกอ่ะไม่เป็นไรเลย
ใคร ก็บอกบอกแล้วว่าคันนี้อึด
ใช้ได้ใช้ได้
แต่ถ้าโดนยิงเข้ามาไม่เจอสองนัดเราตาย
รถอึดเราไม่อึด เราล็อกอึกเลย
โอ้โห
เฮ้ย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 เหี้ยอันนี้ดีกว่าเอามาเลยที่รัก
ยิง
ไอ้เหี้ยลูกกูช้ากว่า
ยิงโอ้โห
ยิงมัน ไฟอ่ะไฟอ่ะ
โอ้ที่รักเป้าแทบจะไม่ติดนี่
ที่รักอยากยิงมาเลยเดี๋ยวมันปล่อยสไนกลับไปแล้วหนีดีกว่าไม่มาเยอะแน่เลยพวกมันอ่ะ เดี๋ยวล่อที่อื่นดีกว่า จะล่อเราไปหาพวกมันเว้ยเฮ้ยที่รักด้านหน้ามีฮอยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวรอใกล้ๆ
เฮ้ยฮอใครไม่ไม่ประเด็นคือฮอใครเอามาจอด
มีคนป่ะ
ฮอตำรวจที่รัก นักเลงเว้ยนักเลงยิงแม่งยิงแม่ง
เออ เฮ้ยมันตายนี่ว่ะ พอแล้วที่รักปล่อยเขาเถอะให้เขาหลับอย่างสบายเถอะตัวเอง
เราเกิดมาในชาติโจรที่รัก
โอ้โหสงสารเขาตัวเองนะ เดี๋ยวรอดูเผื่อมันมีสไป
เฮ้ยด้านหน้ารถนั่นแหละที่รักรถคันหน้าออกจากเทพแบบโหดกว่า hunter อีกอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแม่งมีคนเฮ้ยมาแล้วชิบหายที่รักยิงไอ้คันเล็กยิงคันเล็กยิงคันเล็ก
โอ้โห โอ้โห
ขับรถชนกันได้ปะ
เอสเคแม่งมากันหมดเลยที่รักหนีแล้
ที่รักยิงมาเด็กยิงคันเล็กได้ยิงคันเล็กยิงคันเล็กยิงคันเล็ก
ว ยิงอยู่
เฮ้ยมันออกมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันออกมาแล้วว่ะ
อุ้ยที่รักเหยียบเกียร์มาเลย
เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไอ้สัตว์
เกียร์มาที่รักลบซ้ายไปเอง
ไอ้ใส่หวายจอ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 
โอ้โหซ้าย
โดนแม็กซี่ขับไอ้สัตว์ไม่ได้แดกหรอก
โอ้โหมึงมา โอ้ยเรียกเหลือหนึ่งที่รักเรียกเขาเหลือหนึ่งเลือดพี่เขาเหลือหนึ่ง
โอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้โห โอ้ที่รักที่รักโอ้ยตายโอ้ที่รักไม่โอ้ตายคาหลังรถเขาเลยอะ โอ้ยเหี้ยแม่งอ้าวไอ้สัตว์ กูยอมกูหนีแล้วไอ้สัตว์ที่รักดูตายอะ
ที่รักหนีหนีเขาแอร์เขาแอร์แล้วรีบหนีเขาแอร์
ที่รักไม่ ที่รัก ไม่นะ โหดูตายอนาถมากตายเกาะหลังเลยอะเหมือนไอ้นี่เลยในคลิปบิ๊กไบค์อะ อันนั้นสไลด์อันนี้ตายคาที่
อ๋อที่ตอนนั้นเหรอที่รักเออที่แบบผาน้ำโคตรจะเฟี้ยว
เออ โอ้ที่รักไม่โอ้
เขาก็ไม่รู้
ที่รักไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแฟนกู ตายตายท่าแบบมีสมาธิมากอะ
ที่รักศพเขาหายปะ
คัตมาตายไม่หายไม่หาย
โอเค
เฮ้ยที่รักมีรถตำรวจมีตำรวจปะวะ
เฮ้ยที่รัก รถตำรวจน่าขโมยวะ
เฮ้ย
สักรอบไหมที่รัก
มันจะดีเหรอใน safe zone อย่างนี้ เอาเลยดีกว่าไปไป
ลอง
ลองลองละที่รักขับขับไปใกล้ดิ
ไปที่รัก ลงมือเลย เขามาซื้อของ
เออสิ่งแรกที่
งอเราจะได้มีรถ
ที่เราต้อง เฮ้ยเสียง
เนี่ยหมวกสีเขียว
ที่รักตำรวจอยู่ที่รักตำรวจอยู่
อะไรคิด
ชิบหายแล้วตำรวจไล่โอ้ยหวัดดีที่อะไรสัตว์กูเลเวลขนาดนี้ มึงต้องหวัดดีกูหรอกไอ้สัตว์ หมายว่ามันต้องหวัดดีเชี่ยกูเลเวลขนาดนี้หวัดดีกูอีกมารยาทดีจริงเลย
ที่รักรอตำรวจก่อน
เออแม่งที่รักมันล่อหอแล้วที่รักอยู่ไหนตำรวจอยู่ปะ ที่รักเร็วๆสิตำรวจมันไล่อ่ะ แหมไอ้เหี้ยหวัดดงหวัดดีสัตว์ ปืนไล่ตูดกูมาหวัดดีด้วยนะ ไอ้เบือกเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ยเป็นไงเป็นไงปีนปีนอ่ะไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ที่รักอย่าลงมาทางคน
ไม่ได้แดกเว้ย เฮ้ยตำรวจยิงกูวะไม่ยิงว่ะ
ยิงดิ
โอ้ยยิงนี่ว่ะ
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยนี่ไงเต็มเลยคนโจรแม่งตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ช็อตเขาได้มันก็ไม่โดนที่รักกันที่รัก
เฮ้ยตำรวจไปที่อื่นก่อนได้ไหมอ่ะคนไม่ว่างเนี่ยคนขับต้องขับว้ายที่รักโดนอุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
เอ้าโดนด้วย โดนด้วยที่รักนี้ที่รักที่รักนี้โอ้ย
เฮียแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่รักติดเหรอ
สัตว์เอ้ยกูกูโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนว่ะกูไม่โดนเลยสัตว์อุ้ยเอาตาย
ที่รัก เอาที่รักตายเหรอ
มันยิงกูตายตายคามอไซค์เลย ที่รัก
อุ้ยเขาตายไปตามที่รัก
เกือบมาก อ่ะ
กดดีสเปล่า
ที่รักเขาทำไมอ่ะ
ก็ไม่ยอมโดนจับคุกหรอกที่รักไม่อยากไปติดคุกมันนาน
นี่มันคู่รักแห่งการตายเราเราต้องตายด้วยกันเหรอเนี่ยตัวเอง ชีวิตแม่งละครชัดๆ ตำรวจไอ้สัตว์ไม่ต้องเลยเพราะมึงหวัดดีกูเนี่ยกูเลยต้องมาแบบแกล้งมึงด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยมันก็ดีนะที่รักอุ้ยถ้ามันบอกหวัดดีที่รักก็โดนจับอ่ะมันอุตส่าห์ตั้งใจบอกหวัดดีนั่นแหละ
เออ เออ มันบอกหวัดดีกันตัวเองเขาเลยต้องมามาป่วนมันเนี่ยถ้ามันเฉยๆแบบเดินผ่านไปก็จบแล้วเนี่ยให้กูขับมอเตอร์ไซค์ป่วนมาเล่นซะงั้น กูตายเลยเห็นไหม เป็นเพราะมึงเลยเนี่ย
มัน ขอแสดงความเสียใจค่ะ สองคู่ผัวเมียดับอนาถขับมอไซค์ตาย
โถชีวิตเฮ้ยมาแล้วเว้ยเป็นแลมโบ้เว้ยแลมโบ้โอ้ยเป็นไงเป็นไงยืนยิงได้อะโน โอ้ โอ้
เจ็บ
เป็นไงเป็นไงอ๋อโอ้ยเอลบิดไอสัตว์โอ้หมุนเอวได้ด้วย <laughs> ดูเอวดิมากบิดเป็นผ้าเลยอ่ะ โอ้ยแค่ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยนายเอวเราบิดได้เห็นป่ะ นะเราสามารถกลับหลังยิงได้ด้วย เฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะเราจะไปดักปล้น
อืมใจเย็น
นายบอกเราหน่อยดิ
ของกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไปวู้
แบดอาร์
วู้
โออาร์
กระสุนเยอะกระสุนเยอะ โอ้ยที่รักพอแล้วจะอ้วกแตก
สปอยกัน
ที่รักเอาเอาตัวเองเอารถตัวเองมาชนเขาด้านเขาก่อนได้ไหม กลับมาได้ไหม กลับมาหากันหน่อยรถสติลึกด้วย
Love you ที่รักอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงชนรถเขาหน่อยชนไปเลย
ไอ้ห่าแล้วขับ
ข้างล่าง
โอ้อือหือไม่ไม่ได้ชนอัดต้นไม้
เฮ้ย
เอาเหรอ
ชนให้มันนี่มันหน่อย
หมอหรือ civilian วะ
หมอหมอคือ medic
squad เจอ civilian นะ
มี civilian อยู่ด้วยเหรอด้านนี้อีกด้านนี้อีก
ไม่รู้ว่า squad เจอ civilian อ๋อ มันจะไปชุบ
เออไปไปด้านนี้ ด้านนี้ เออ ด้านนี้เออเออนั่นแหละได้ไปเลย
อือหือเหงาทุกต้นไม้
เออพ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 อ
เออพอพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พังแล้ว
เฮ้ย
รถกู
อะไรปะวะ เช็คสภาพก่อน
เป็นไงบ้าง
อยู่ดี อยู่ดี ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออเดี๋ยวตาย เอามาขับมาขับเอาละฮะเห็นบอกว่ามอเตอร์ไซค์เซิร์ฟนี้มันอึดมากนะฮะอึดทนอึดจริงผมก็เลยจะมาลองบวกกับรถบรรทุกขนาดใหญ่บรรหึมาดูนะครับว่าใครมันจะอึดกว่ากันนะฮะระหว่างมอเตอร์ไซค์ Transformer กับรถบรรทุกของจริง
ไม่
มาที่รักมาบวกมาเลย ขอแบบจะจะเปิดไฟด้วยเปิดไฟคม เฮ้ย
จะจ้างโอ้
โอ้ยข้ามหน้ากูไปเลย
ชนต้นไม้เลยชนต้นไม้เลย
อืม
ที่รักชวนเขาหน่อย
ชวนที่รักเหรอ
เออเดี๋ยวชนมันกระเด็นออกมาเอออุ้ยอุ้ยตะแคง ชนอีกชนอีกชนอีก
รอดยัง
ยังไม่รอด เออยังไม่รอดเออชนอีกโอ้ยเหี้ยตีลังกา โอ้ เป็นโกโก้คานไอสัตว์ตบกูโดนไฟไหม้
เฮ้ยไม่ตายคนไม่ตาย
มึงไม่ตายเหรอ
เออ
ไม่ตาย
รถคันนั้นเหลืองแล้วนะ
อืม อ้าว เฮ้ย อ้าว
ว่าไงพี่
อ้าวเฮ้ยรถ อ้าวรถดับ ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้สิอยู่ดีมันก็ดับอ่ะ
เราบอกเลยใช่ไหมถ้าใช้คือน้ำมันไดเกียวไว้ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย หมูเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ไม่เล่นแล้ว หมูโคตรเหี้ยอะไรสัตว์ เลิกเลิก ที่รักไปไหนวะที่รักแหมรีบรีบเบิ้ลเลยนะรีบเร่งเครื่องไงนะ โอ้โคตรไวอะเหี้ยรถอะไรวะ
แม่งไปเลยอ่ะ
ไปไวมาก เฮ้ย เฮ้ยโอ้ที่รักรถไวไปเปล่า
เหี้ย แม่งไวจังวะ
เรียบร้อย
โกงวะเนี่ย
เออรถไวยังวะไอ้แค่
โกงวะเนี่ย
นั่นมันรถหรืออะไรนะยี่ผายจรวดใช่ไหม
เหรอ
โอ้ยอย่า
เหี้ย